Play.
สวัสดีครับทุกคนลำโพงที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือรุ่น X เก้า ดับเบิลยู นะครับจาก dpower ตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธแบบคาราโอเกะนะครับทุกคนในชุดเนี่ยเขาแถมไมโครโฟนชนิดไร้สายให้แบบนี้เลยนะครับหน้าจอเนี่ยจะมีจอแสดงผลแบบดิจิตอลตรงนี้ด้วยที่หน้าไมโครโฟนนะครับ ในชุดเนี่ยเขาก็จะแถมนะครับชุดชาร์จนะครับที่มี แจ็คกลมแบบนี้นะครับมีตาสัญลักษณ์มกด้วยนะครับทุกคน แล้วก็รีโมทคอนโทรลแบบไร้สายนะครับรุ่น X เก้า ดับเบิลยู จะใช้ลำโพงนะครับดอกขนาด แปด นิ้ว สอง ดอกนะครับรุ่นนี้กำลังขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับมีไฟ RGB ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ สาม รูปแบบนะครับเดี๋ยวเราไปดูบนแผงควบคุมด้านบนดีกว่านะครับ นี่คือแผงที่ตัวควบคุมด้านบนนะครับด้านขวาสุดตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับทุกคนใช้สวิตช์เปิดปิดแบบนี้เลยนะครับเราจะสังเกตเห็นเลยนะครับตรงนี้สามารถเชื่อมต่อกับไมโครโฟนแบบชนิดมีสายได้อีกสองตัวนะครับเสียบกีตาร์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องนี้ก็คือช่อง เสียบสายนำสัญญาณเสียงครับแบบ สามจุดห้า มอมอนะครับเราสามารถนำเสียงจากเครื่องเล่นเพลงอื่นๆนะครับมาฟังผ่านลำโพง X เก้า ดับเบิลยู ตัวนี้ได้เลยนะครับอย่างเช่นเราเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับเวลาร้องเพลงคาราโอเกะอะไรต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ในตัวนะครับทุกคนเราสามารถเสียบ ยู เอส บี นะครับหรือ Micro เอส ดี card นะครับใน Memory Card ขนาดตัวเล็กๆเนี่ยเสียบเข้าไปในนี้ก็จะเล่นเพลงได้ทันทีเลยนะครับทุกคนตรงกลางอันนี้ก็คือปุ่มควบคุมระดับเสียงนะครับเราจะควบคุมตรงนี้ก็ได้หรือจะควบคุมจากรีโมทคอนโทรลก็ได้นะครับ แล้วรุ่นนี้ยังสามารถจะเลื่อนนะครับสไลด์ปรับแบบนี้เลยนะครับปรับเสียงเบสปรับเสียงกลางปรับเสียงแหลมนะครับบางคนก็ชอบนะครับแบบนี้นี่ นอกจากจะปรับแบบนี้แล้วยังจะปรับ Equalizer ได้ด้วยนะครับโดยปรับจากตัวรีโมทคอนโทรลนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับควบคุมเสียงของระดับเสียงของกีตาร์นะครับถ้าเราเสียบกีตาร์เข้าไปช่องนี้นะครับควบคุมระดับเสียงกีตาร์ตรงนี้นะครับเรื่องของไมโครโฟนนะครับสามารถปรับเอฟเฟกต์เสียงให้เป็น Echo นะครับปรับระดับเสียงได้ตรงนี้นะครับทุกคนนี่บางคนชอบเลยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ เรามาดูปุ่มควบคุมนะครับ ปุ่มควบคุมพวกนี้ก็คือเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็มีการบันทึกเสียง การบันทึกเสียงเนี่ยเราจะต้องเสียบ memory card เข้าไปในช่องนี้นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เสียงที่เราพูดผ่านไมโครโฟนก็จะถูกบันทึกลงใน ยู เอส บี นะครับ ปุ่มนี้นะครับ Mic priority ตัวนี้ฟังก์ชันเหมือนกับ ดี เจ เลยนะครับ เวลาที่เรากำลังเล่นเพลงผ่านบลูทูธอยู่ แล้วก็มีเสียงพูดเข้าไปยังไมโครโฟนนะครับ เสียงตรงนี้ก็จะหรี่ลงโดยอัตโนมัติ พอเราพูดจบเสียงก็จะดับกลับมาดังขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็คือการเลื่อนเพลงนะครับ ไปหน้ากลับหลังนะครับ เล่นเพลงหยุดเพลง ตรงนี้ปุ่มควบคุมไฟ แอล อี ดี ดูนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเปลี่ยน แอล อี ดี สอง นะครับ แอล อี ดี สาม แล้วก็ปิดนะครับ กลางคืนบอกเลยนะครับ ทุกคนไฟอันเนี้ยสวยมากๆเลยนะครับ ที่ด้านบนของเขาจะเป็นหูหิ้วแบบนี้นะครับ นี่หูหิ้วเราสามารถหิ้วไปไหนมาไหนได้เลย น้ำหนักกำลังดีเลยนะครับ ทุกคน นี่ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นช่องเสียบชาร์จนะครับ เวลาที่เราเสียบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ จะมีไฟสถานะการชาร์จตรงนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ไฟสีแดงก็คือกำลังชาร์จอยู่นั่นเองนะครับ ความสามารถพิเศษของลำโพงรุ่น เอ็กซ์ เก้า ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อลำโพง สอง ตัวเข้าด้วยกันได้ผ่านระบบบลูทูธ True Wireless Stereo นะครับทุกคน วิธีการของเขาก็คือนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาทั้งสองเครื่องนะครับ กดเข้าโหมด bluetooth นะครับ เมื่อสองเครื่องเนี่ยเข้าโหมด bluetooth แล้วเรากดปุ่ม next นะครับ ที่ตัวด้านขวาตัวนี้นะ กดปุ่ม next ที่ตัวด้านขวานะครับ ค้างไว้ สามถึงห้า วินาทีนะครับ เรากดค้างไว้ เราจะได้ยินว่าลำโพงสองตัวเนี่ยมีการเชื่อมต่อกันนะครับ พอมันเชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเปิดโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ค้นหา เอ็กซ์ เก้า ดับเบิลยู ครับ เราก็จะเจอชื่อลำโพงตัวเดียวเลยนะครับ เพราะสองตัวนี้เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว เมื่อมีการเชื่อมต่อแล้วนะครับ ตัวลำโพงจะบอกด้วยนะครับ ว่าตัวไหนเป็นลำโพงด้านขวานะครับ ลำโพงด้านซ้าย ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวที่เราทำการกดปุ่ม next เมื่อสักครู่เมื่อกี้นะครับ กดค้างไว้ สามถึงห้า วินาทีใช่ไหมครับ ลำโพงอยู่ด้านขวา เรากดตัวด้านขวาค้างไว้ ตัวนี้จะกลายเป็นลำโพงด้านขวาครับ เราจะเห็นเลยว่ามีคำว่า slave ขึ้นมาที่หน้าจอก็คือลำโพงตัวขวานั่นเองครับ ส่วนตัวลำโพงด้านซ้ายนะครับ จะมีสถานะเขียนว่า Bluetooth นะครับ ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ slave ที่โชว์ก็คือลำโพงด้านขวานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเพลงนะครับ เสียงลำโพงด้านซ้ายจะมาออกตัวนี้นะครับ และก็เสียงลำโพงด้านขวาก็จะมาออกตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือคลิปที่ไว้ใช้ทดสอบนะครับ ระบบเสียงซ้ายขวาแบบนี้นะครับ ทุกคนลองดูนะครับ เล่นเพลงเลย ไปด้านซ้ายแล้วครับ เวลาที่เราเห็นตัวนี้ด้านซ้ายนะครับลำโพงด้านซ้ายก็จะดังด้านเดียวเลยนะครับแล้วก็เมื่อลำโพงที่คลิปเนี่ยเป็นด้านขวาลำโพงด้านขวาก็จะดังอย่างเดียวเหมือนกันนะครับและเวลาที่มันดังพร้อมกันก็จะส่งเสียงออกมาพร้อมกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีระบบแยกเสียงสเตอริโอแบบนี้ผ่านบลูทูธ True Wireless เลยนะครับ ไปลองฟังเพลงกันต่อดีกว่านะครับ สำหรับใครที่ชอบร้องเพลงคาราโอเกะนะครับชอบจัดปาร์ตี้มีกิจกรรมต่างๆข้างนอกนะครับรุ่น เอ็กซ์ ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับใช่เลยนะครับ